สบายทุทกคนมนเนี้ก็มาพบมาพอคือเก่าเนาะกับส่องพลันเคยสอน,มนเมริการู้สึกว่าเงินกีบอ่าถือว่าปรับโตขึ้นมาไลายแอลี่ทุกคนอ่าทำให้เงินบาทเนาะอ่าตอนนี้แลกเงินกีบอ่าเริ่มได้หน่อยลงแล้วทุกคนเนาะกะมเมริกาอัปเดตอ่าล่าสุดเลยเนาะเอากระดาษข้อมูลมาจากธนาคารอะไรเนาะทุกคนเนาะม้นีเนาะกะขึ้นมาตลาดได้เท่าไหร่มาอัปเดตท,ทุกคนฟังเนาะก่อนอื่นเนาะ อ่พาพื่อนมาเบิร์ใหม่เนาะยังมาดกดติดตามอ่าส่องประธานแกซ้อนกะฝากทุกคนอ่ากดติดตามเนี่ยทุกคนเดอ้อเนาะกะบเพื่อนยังมาดกดไลค์กะขอค like นละหนึ่งไลค์เนาะสําหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะเผื่อเป็นกำลังใจให้อ่าได้เห็ุคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะเออมาบันี้ังมาเบิร์กันเนาะว่าอ่าเงินกีบปั๊บขึ้นมาเท่าไรมันเนาะทําให้เงินบาทนี่อ่าแหลกเงินกีบได้หน่อยลงแหละนะทุกคนเนาะเออบันี้สําหรับอ่ารับซื้อเนาะเงินบาทเนาะอ่าราคาอยู่ที่หกลอย 33.93กีบต่อ1บาทนั่นเองราคาขายออกุธี6กรอยู่ทีอ่อกา646.6กีบต่อ1บาทนั่นเองเนาะมันอิทธิพลบอยู่2อ่า2.36นั่นเองเนาะอย่อาเง,ยงเช่นเขาอยากได้เงินกีบเนาะเฮาต้องเอาเงินบาทไปแลกอ่า1 0 0 0บาทสีแลกได้อยู่ประมาณ หกแสนสามสิบสามพันกีบนั่นเองเนาะถือว่าลงลายเนะะาะเมื่อวานในยูทีอ่าหนึ่งพันบาทยูทีหกแสนสามสิบหกพันกีบนั่นถือว่าลงลายนะทุกคนเนาะเออถ้ายังเช่นเนาะอ่าเพื่อนๆอนยากได้อ่าเงินกีบเอ้ยอยากได้เงินบาทเนาะเขาต้องใช้เงินกีบอยู่ประมาณอ่าหกแสนสี่สิบหกพันกีบนั่นเองเนาะเะมะื่อวานนี้ก็ อ่าอยู่ทีหกแสนสี่สิบแปกีดเนาะถือว่าอ่าทำให้เงินกีบตัวนี้ปั๊บโตขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกนเนาะขอยๆขึ้นเนาะเงินบาทมีโอกาสที่จะลงฮอดอ่าสองแสนหาทุกคนสามแสนหรือสองแสนห่านเนาะก็มีโอกาสที่จะลงเนาะกับจำได้อยู่เนาะลายปีก่อนเนาะกับประมาณสองแสนหาต่อหนึ่งพันบาทนั่นเองเนาะเอองวดนี้ก็ขอให้ลงฮอดนันก็ยังดีนะทุกคนเนาะ สำหรับเงินดอลลาร์มนีก็รู้สึกว่าสิบปับขึ้นมาอีกทุกคนเนาะมนีเงินดอลลาร์เนาะรับสื่ออยู่ที่6,881เกีบต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเองเนาะราคาขายออกอยู่ที่6,231เกีบต่อหนึ่งดอลลาร์มนีก็บวกขึ้นมาอีกเก้าสิบเก้าสำหรับเงินดอลลาร์เนาะอ่าสำหรับเงินยูโรมนีรับสื่ออยู่ที่6,3481เกียบต่อหนึ่งยูโรเนาะราคาขายออกอยู่ที่6,300 เ0 0กีบต่อ1ยูโรนั่นเองมอนกติดลบยูทีอ่องจุดสามสิบเนั่นเองเนาะสำหรับเงินยูโรอ่าสำหรับเงินยูวนเนาะมอนิรับสื่ออยูท่ทีอ่าองการ้อยกีบต่อหยูนนั่นเองเนาะราคาค้าอออนก่ทีสา่สิบแกีบต่อหยูนนั่นเนองเนาะมอนกะบ,บวกขึ้นมาอ่า นนั่เองสำหรับเงินยวนเนาะอันนี้ก็คืออ่าอัปเดตล่าสุดของธนาคารเนาะเฮาก็มาอัปเดตให้ทุกคนอ่าได้อู่กันทุกคนเนาะก็อ่ามืออื่นเนาะการติดตามกันต่อไปเนาะเงินกี่พัาสิขึ้นมาอะดรอีกใครจะลืมอ่ากดติดตามกันได้ทุกคนสองประธานไการสอนเนาะเฮาก็สิมาอัปเดตอ่าซูเมอร์เลยเนาะจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงถึงห้าโมงนั่นเองเนาะใครจะลืมอ่ากดไลค์กดติดตามนี่เลยทุกคนเด้อเนาะเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนเด้อสบายดี